ปีนี้เรื่องอะไรเอ่ยเราสองคน
Ossan's Love ครับ
Ossan's Love ครับผมเป็นรีเมคจากญี่ปุ่นครับก็ดีใจอ่ะ
อืม
ตอนแรกเออที่ได้รู้ว่าเออได้เล่นรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นโอกาสที่ดีให้เราได้โชว์ศักยภาพ
ใช่ใช่ใช่
ให้คนอื่นได้เห็นว่าเอ้ยเราอะเล่น comedy ได้นะเพราะว่าเรื่องนี้เป็น
เออใช่
comedy rom-com ใช่ครับก็อยากให้ทุกคนติดตาม
ใช่ challenge มากๆเลยแล้วก็แอบกดดันนิดนึงเขามีแบบทั้งเป็นหนังเอยเป็นซีรีส์เอยมีมาแบบหลายเวอร์ชันมากแล้วก็มาเป็นสุดท้ายนี้มาเป็นเวอร์ชันของเราแล้วก็แอบกดดันก็อยากทำมันให้ดีที่สุดแหละใช่
ใช่ ใช่ครับ ใช่
ปกติก็คือเน้นดราม่าหนักๆแต่อันนี้
ครับ
comedy แล้ว
comedy จ๋าเลยจ้ะ
เออใช่
เข้ากับตัวเองเลย
ฮันไหน
เฮ้ยเนี่ย
ฮันไหน
<laughs> มันได้ใช่ไหมเออ
เราเราก็ เราเป็นคนเงียบๆนิดนึงแหละ
เงียบเห
เหรอ
เดี๋ยวนะ
รอคะ
เออใช่แต่ครั้งแต่ครั้งนี้เราเราได้ได้อ่าบทใหม่ๆความท้าทายใหม่ๆครับ
เงียบเหรอคะ
เออ
อืม
จริงๆคือเป็นอะไรนะต้นฉบับมาจากที่
ญี่ปุ่น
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 ครับผม
ครับ
เลยอะไรอย่างนี้อ่
ฮะ
เราได้ดูของต้นฉบับเรียบร้อยเลย
า
ดูแล้วครับผม
ดู
แล้วเราต้องเตรียมอะไรยังไงบ้างคะนอกจากเตรียมความ
ก็
comedy แล้วเนี่ย
โบบะ รับส่ง
เออผมว่าสุดท้ายแล้วมันน่าจะต้อง
เออ
น่าจะต้องไปผมว่าเขาเรียกว่าปรับจูน character แล้วก็จังหวะของการแสดงเพราะว่ามีพอมันเป็นความ
จังหวะไหม อืม
comedy มากๆอย่างเงี้ยจังหวะมันก็น่าจะต้องแบบคมแล้วก็ชัดมาก
ใช่ครับ
เราต้องมีเล็บจากใครไหมคะความโบบะนี้
ตัวเอง
ฮะ
เห็นไหมเห็นไหม
เออแล้วเราก็เออเอาผสมตัวเองด้วยแล้วก็ขอขอไปดูคนอื่นด้วยละกันอะไรอย่างงี้
ผสม ใช่
เรื่องนี้แผนเป็นยังไงบ้างคะจะเริ่มอะไรยังไงเมื่อไหร่เอ่ย
ยังไม่รู้เลยครับ
อ่า
ใช่ ยังไม่รู้จริง
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ๆยังไม่รู้จริง
อ่าแผนแผนเอารู้ว่าแผนถ่ายเมื่อไหร่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออคือตอนเนี้ยคือ
อ่า
รู้ไหม
รู้
อ่าเอาสิ
อ้าวไม่ตรงกันนี่หว่า
อ่า
อ้าวแก
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
เอาสองสามรู้
รู้ครับ
อ๋อคือหมายความว่าอ่าคือช่วงนี้ผมผมไปฝึกงานเนาะไปรีกับไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็
เมื่อกี้ซ้อม
อืม
เหมือนแบบก็คุยกันว่าเออเนี่ยเหมือน schedule ถ้าช่วงไหนได้ก็คือช่วงนั้นแหละใช่ก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วง
เมื่อกี้เมื่อกี้คือซ้อม comedy อยู่ไง
ช่วงไหนได้ก็ช่วงนั้นแหละ
รอเล่นรอเล่นไม่มีอะไรอ่าแต่ว่ามี schedule คร่าวๆแล้วว่าจะเป็นถ่ายช่วงไหนอะไรอย่างเงี้
ซ้อมโบบาอยู่ซ้อม
เออ
ยใช่
นี่ต้องตัดอะไรออกมาคะ
ช่วงไหนช่วงไหนฮะ
เอาไม่บอก
กลางปีเหรอกลางปีเหรอ
<laughs> ไม่บอก
อ่า
ไม่บอก
เพราะว่าอะไร ไม่รู้
ไม่รู้
นี่ไง
เร็วๆนี้
<laughs> เร็วๆนี้จริงๆอันนี้
เออ
คำตอบยอดฮิตเร็วๆนี้
รู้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  ใช่ครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็คือเตรียมการทำการบ้านกันไปก่อน
เวลาใคร
ครับผมอืม
ใช่ไหม
เออใช่เมื่อกี้ก็ซ้อมละ
เออ
โบบาละหนึ่ง
อ่า
ต้อง
มี
ชอบ
ยิงกัน
ของ
ถ้าพี่ว่าใช่ผมก็ว่าใช่
วันวันหนึ่งต้องมีกันกี่มุกบ้าง
อะไรนะครับ
วันวันหนึ่งนี่เตรียมไว้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องยิงกันสักกี่มุกดีจะได้แบบ comedy กันได้เต็มที่
ถ้าเตรียมมันจะไม่เป็นธรรมชาติ
ใช่ถ้าเตรียมมันจะแบบมันจะ
ไม่มีคู่เราไม่มีอะไรไม่ธรรมชาติเราธรรมชาติตลอด
จริงไหม
ฮะ
ใช่
คำชมใช่ไหม
ชมใช่ไหม
จริงไหมนะ
โอเค
ถ้าเตรียมมันจะดูแบบว่าดูธรรม่ชาติไงเราแบบเอาแบบ
ใช
feel feel
ใช่ครับ
feel ไหนอะ
ตรงนี้แหละ
อ่ะ
ครับ
ปีหน้า
อ่าปีหน้าเราก็ยังมีคอนเสิร์ตด้วยใช่ไหมคะ
ใช่คอนเสิร์ตแอล
ใช่ครับ
โอ แอลมี
อะไร
ไม่รู้ไม่รู้
มีคอนเสิร์ต แอล โอ แอลครับแล้วก็ของ
ใช่แต่มีคอนเสิร์ตเอาแน่ๆเออมีซีรี
ของผมอ่า หนังสือรุ่นพลอยเล่นกับ
ส์
อ่า
น้ำตาลซึ่งเป็น ดาวเดือนจ้ะ
เอ้
อ่า
ดาวเดือนกับมหาลัยมส
ย
อืม
วอะไรเงี้ยส่วนมีก็มีอะไรฮะ
ใช่
คอนเสิร์ตเหมือนกันแล้วก็เอาซังเลิฟ
ใช่ ใช่ครับ
ครับผม
อืม ปีนี้ปีนี้คอนเสิร์ตของเราแบบมีเอวหวงเอวหวานปีหน้าเป็นไงคะ
ไง ฮะ
อะไรนะฮะ
ปีคอนเสิร์ตของเราปีนี้เนาะที่ขึ้นไปนะมีแบบโชว์ ความ dance ความอะไรอย่างนี้ความสนุกสนานปีหน้าจะเป็นยังไงคะพิเศษหรือแตกต่างยังไงมีไปเพิ่มเพิ่ม skill อะไรกันมาบ้าง
อ๋อ อืม จริงๆก็น่าจะต้องแบบ <laughs> จริงๆแบบอ่าก็คือก็คือเพิ่งเพิ่งประกาศไปโปรเจกต์ไปแล้วก็จริงๆเรากำลังเตรียมกันว่าเอ้ยเราจะทำอะไรกันดีอะไรเงี้ยเพราะแต่ว่ายังไม่ได้แบบเริ่มคุยกันจริงจังว่าเออปีหน้าเราจะทำอะไรกันบ้างแต่ว่าจริงๆมันต้องมีความแตกต่างไปจากเดิมอยู่แล้วแหละก็พยายาม
อ่า
พยายามจะไปหาวิเออใช่
บอย อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออมีการ
พี่
เออ
ขอคอมเมนต์จากแฟนๆไหม
ออฟชมมาก
ครับ
ขอคอมเมนต์จากแฟนๆไหมว่าเอ้ยแฟนๆอยากจะเห็นอะไรกันในปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ยังเลยเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่เพิ่ง launch วันนี้แฟนๆก็เพิ่งรู้พร้อมกับทุกคนแหละใช่
อ่า อืม
เออ
พี่ออฟชมมากบอกว่าเหมือนดูลูกขึ้นเวทีเอ
อ๋อเห็นที่เขา
เออ
อเป็นไงบ้างใช่
โพสต์ใน X ใช
อ่ะ
่ ก็นั่นแหละครับมันดูลูก
ยังไงสิ
เออ
เพราะว่าเวลาเรามีเรื่องไม่สบายใจหรือว่ามีอ่าอยากได้คำปรึกษาจากผู้ใหญ่อะไรเงี้ยก็จะไปขอคำปรึกษาจากพี่ออฟ
เออใช่ อืม ใช
ซึ่งเขาจะเป็น่ทุกอย่างให้เธอแล้ว
ใช่
ใช่ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เป็นคนให้งาน
จริง คือเราแบบว่าสุดท้ายแล้วเราไม่ได้คุยกันแค่เรื่องงานแล้วมันเป็นถึงแบบเรื่องส่วนตัวเรื่องที่แบบ
ด้วย เออ
เออเราต้องไว้ใจเขามากแล้วเราก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ให้ใจกับเราจริง
ครับ
เป็นอีกหนึ่ง safe zone ของเรา
ใช่ใช่เป็น safe zone ที่แบบเรากล้าพูดอะไรด้วยอะไรเงี้ย
ก็ อีกอย่างเขาคือผู้ให้
เออผู้สร้าง
ผู้สร้าง
เหมือนอ้อนเลยนะเหมือนอ้อน
เคยได้ยินไหมอะไรนะ
เออ
อะไรอะไรสัก
เออ
อะไรอ่ะ
แม่สร้างอ๋อไม่เอา
อ๋อ
อย่าอย่าอย่า
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยินอ่า
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราฝากดีกว่าค่ะเดี๋ยวเราฝากก่อนฝากซีรีส์ของเราเออซีรีส์
อืม เอาฝากกันนิดนึงซีรีส์
ฝากซีรีส์ของเราครับผมก็ฝาก
นี่ครับ
Ossan's Love ด้วยนะครับผมก็จะเป็นรสชาติใหม่ของเอิร์ธกับมิกแล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับพวกเราครับผม
ครับผมฝากด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
โอเค โอเค
ห้านาทีพอดี
insert insert insert
insert
อ่ะกล้องไหนฮะ
insert
กล้องไหนอ่ะ
เดี๋ยวออกมาใหม่